มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ดีใจมากค่ะพี่น้อง ได้ร่วมงานกับโทรทัศน์ช่องวัน 31 พี่น้องคะ เพิ่นมาถ่ายสกู๊ป ไอ้ลงโทรทัศน์หั่นล่ะพี่น้อง ดีใจบ่คะ มาก็ดีใจแล้วเนาะ โอกาสมาถึงขนาดนี้พี่น้องก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพิ่นติดต่อมา มาโดนละล่ะ สิมามื้อนี้เด้อยายธร เดี๋ยวจะไปถ่ายทำเกี่ยวกับปุ๋ยตรากระต่ายที่เกษตรกรจั่งยายธรเนี่ยใส่อีหลีจั่งนะพี่น้อง ซึ่งครั้งก่อนเนาะก็มีทีมงานใหญ่มาบ้านยายธร ทีมงานกันตนาระดับประเทศพุ้นเด้พี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่าทีมงานใหญ่สิยกมาบ้านยายธรพี่น้องค่ะ แล้วก็มีดาราชื่อดังมาด้วย แล้วก็ชุดนั้นอุ้ยมาหลายเลยแหละพี่น้องค่ะ ประมาณสี่รถตู้ แล้วก็ได้ร่วมงานกับคุณต๊อกสุปกรณ์ บ่คิดว่าดารานี่สิได้มาเหยียบนาเหยียบเฮือนเหยียบซานให้พี่น้องเอ้ย ลาวเป็นกันเองแฮงๆ เด้ ลาวบ่ถือโตเด้ สุดนั้นก็สิเก่งๆ แน่ เพราะว่าบึบมาเพิ่นยกมาทีมงานใหญ่มาเลยพี่น้องคะ นี่นะ ตอนช่วงเฮ็ดนาปังเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้คลิปยังบ่จบดอกค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นยังบ่ทันส่งคลิปส่งหยังมาให้เบิ่ง ถ้าเบิ่งแน่เด้อ บาดแล้วๆ ยายธรสิเอามาสู่พี่น้องเบิ่งดอกค่ะ นี่ก็คือมื้อนี้ก็เฮ็ดงานบ่ยากค่ะ ทีมงานมาบ่หลาย มันก็เลยดูว่าเป็นกันเอง เพิ่นมาถ่ายว่าเกษตรกรเฮ็ดข้าวพันธุ์ใดที่เป็นซิกเนเจอร์ของยายธร พันธุ์ข้าวเหนียวกีบเดียวเนาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเนี่ย ช่วงใดช่วงใดได้ผลผลิตจั่งใด ถามจากเกษตรกรตัวจริงที่ยายธรเฮ็ดเองเลยนะคะ กะขนลงไปพุ้นล่ะพี่น้องคะ ตากล้ายายธรหัวกะตกใหม่ พองเกิดแล้ว พองกำลังเกิดก็มี ก็สิได้ภาพบ่งามปานใด เพราะทีมงานเพิ่นว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มีเท่าไหร่ก็ถ่ายเท่านั้น ก็สิมาหว่านปุ๋ยพอเป็นสังเขปให้เพิ่นนะคะพี่น้อง ซึ่งเฮ็ดงานง่าย รู้สึกว่าสิม่วน ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ ว่างานนี้สิออกมาเป็นจั่งใด ช่องวัน 31 สิเอาไปลงยายธรเป็นแบบจั่งใด จะเห็นเจ้าของอยู่ในโทรทัศน์แต่เด้บาดนี้พี่น้องคะ ฝากติดตามยายธรให้นำแหน่เด้อ หนังเรื่องนี้คือทรงจะยาวไปหน้าอยู่เด้พี่น้อง นี่ล่ะ เป็นกำลังแรงใจให้เจ้าของ แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนที่เฮ็ดช่องเด้อพี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดมา เมื่อโอกาสมาคว้าไว้เลย อย่าว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาน่ะเฮ็ด เฮาบ่ย่ำอยู่กับที่เนาะ เฮาก็ต้องก้าวไปข้างหน้าตลอดค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นชิวแฮง พองยายพร ฟ้อนยายแซนเต้น เพิ่นก็ม่วนไปนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปไว้นำกันนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ช่องทีมงานช่องวัน 31 ค่ะ